เห็นไหมเนี่ย ตัวอะไรดำๆ อ่ะ
ไหนคะ
นั่นกินหญ้างับๆ อยู่น่ะ
อ๋อ แถวถ้ากรุงเทพก็เรียกควาย
เออ แต่บ้านเราเรียกควย
ควย
ควย
หนูก็ต้องเรียกควยใช่ไหมคะ
ควาย ถ้าเป็นภาษาไทยก็ควาย
อ๋อ
ถ้าอีสานก็ควย ถ้าเรามาอยู่อีสานเราก็หัดพูดคำว่าควย นั่นควาย หางควาย
อ๋อ ข้างหลังคือหาง หางควาย
ข้างหน้าก็หัวควาย
อ๋อ แล้วข้างล่างควายล่ะคะ
หำควาย <laughs> เฮ้ย
ทะลึ่ง
ทะลึ่งอีหยังเลยดิ ก็มันมีลักษณะเด่น เนี่ย ถ้าเขาเรียกหัวควายเนี่ย แสดงว่าหัวควายนี่แปลว่าหล่อ
หล่อ
เออ ถ้าภาษาไทย ที่เขาด่ากันหัวควาย หัวควายเนี่ย มันแปลว่าหล่อ เข้าใจไหม
พี่ผู้ใหญ่นี่หัวควายจริงๆ นะ
โอ้ หาเว้ย เหรอ
นี่จริงๆ ค่ะ
หัวควาย
ไหนหันหน้ามาดิ